โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยผมวันนี้ก็จะมาสอนคอมโบ ของหมัดแวมไพร์แล้วก็ดาบโยรุนะเป็นคอมโบที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะคนนะในมือถือก็ทำได้ในคอมยิ่งดีเลยนะทุกคนแถม skill ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะต่อได้แบบชิวๆง่ายๆเลยนะมือใหม่ก็สามารถเล่นได้ทุกคนมันเป็นคอมโบที่เล่นง่ายๆเองนะไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่นะทุกคนก็เซตเราก็จะมีหมัดแวมไพร์แล้วก็ผลอะไรก็ได้คนที่เป็นผล stun นะ ยกอย่างเช่นผลน้ำแข็งผลมืดอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะ หรือทุกคนไม่มีแล้วก็ใช้เป็นผลสายฟ้าหรือว่าผลโมจิอย่างนี้ก็ได้คนผลที่มันเปิดจังหวะหรือแบบผลที่มัน stun ให้เรามีจังหวะในการคอมโบประมาณนั้นทุกคนแล้วก็ส่วนดาบนี่เป็นดาบโยรุนะทุกคนนะก็จะใช้ประมาณ3อย่างหลักๆนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ส่วนของแต่งเนี่ยผมใช้เป็นแว่นตาโดฟานะ status เนี่ยผมอัพเป็นสายนะทุกคนประมาณนี้นะสำหรับเซตนี้นะทุกคน แล้วก็ส่วนคอมโบเนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้เล่นยากเท่าไหร่ทุกคนถือว่าระดับปานกลางนะ มือใหม่ก็สามารถเอาไปฝึกได้หรือแบบใครแบบเอาไปเล่นแบบตึงๆเลยก็สามารถเล่นได้ทุกคนเพราะว่ามันเล่นง่ายมากนะสำหรับคอมโบนี้ทุกคนโอเคผมก็พูดมากทุกคนนะก็ขอฝากกด LIKE กดติดตามทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ กดแล้วใช่ไหมคนก็ไปดูคอมโบแรกเลยแล้วกันนะทุกคนนะ โอเคไปเลย ประมาณที่ผมสำหรับคอมโบแรกนะ ค่อนข้างจะไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเท่าไหร่นะคนถือว่ามือใหม่ก็สามารถเล่นได้นะคนไม่ได้แบบซับซ้อนไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะคนถือว่าชิวๆเลยนะ สำหรับคอมโบนี้นะคนโอกาสหลุดผมว่าก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะเอาจริงๆถ้าแบบทำแบบเร็วแล้วก็ถูกจังหวะจริงๆนะทุกคน เพราะว่าหมัดแวมไพร์เนี่ยก็มีจังหวะในการเปิดเคนออกอยู่นะ ประมาณนั้นนะทุกคน โอเคก็ไปต่อคอมโบ2เลยนะ ประมาณที่ผมสำหรับคอมโบ2นะค่อนข้างจะ ดีมากนะผมว่ามันรู้สึกว่า คอมโบนี้ถือว่าเล่นได้ ไม่ได้แบบหลุดง่ายเท่าไหร่ทุกคนถือว่าระดับดีมากนะทุกคนใครที่ชอบเซตนี้หรือแบบชอบคอมโบที่ผมทำก็สามารถกดไลค์กดติดตาม โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะใครให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านแล้วก็จะไล่ทำให้ทุกคนนะทุกคน ก็สามารถเม้นต์มาได้ทุกคนอยากให้ผมทำคอมโบไหนนะ โอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนนะฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย